สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อโอเคค่ะเอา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 นี้ก่อนละกันนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการสาธารณสุขอะค่ะได้เรียนเชิญแม่มาค่ะเพื่อให้ข้อมูลนะคะในฐานะเป็นผู้ประกอบการและในวันนี้เนี่ยก็เลยมีการเชิญหน่วยงานราชการนะคะอย่างเช่นอย.หรือสคบหรือว่าหน่วยงานเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลทางการแพทย์แล้ววันนี้มันมีกรณีเรื่องถั่งเช่าอะไรขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเชิญเชิญผู้ประกอบการหนึ่งในนั้นก็คือของแม่ก็คือ Power Shot นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยถือว่า ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะเพราะว่าเราได้มีการได้ แสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็หาทางออกร่วมกันว่าในแง่ของการโฆษณาประชาสัมพันธ์น่ะในพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือเสริมอาหารทั้งหลายเนี่ยควรจะทำอะไรอย่างไรดีเพราะในส่วนตัวของแม่เองเนี่ย เราอะไม่รู้ในเรื่องเกี่ยวกับ ประกาศทางแบบที่อย.มีตั้งแต่ปีหกตอนปีหกหนึ่งซึ่งพอมีเรื่องมีราวปุ๊บเราก็ไปหาเลยว่าหุยอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บ้างซึ่งปรากฏว่าเออมีปริมาณที่เยอะมากอะค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็เลยมาหาทางออกกันว่าทำยังไงให้ผู้ประกอบการน่ะทุกๆท่านน่ะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่แม่หรือว่า Power Shot ที่ทำจริงๆแล้วมันยังมีโอ้โหคนอีกเยอะมากมายที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยไม่ทราบในกรณีเรื่องนี้แล้วพอมันมีเรื่องราวเนี่ยโอ้โหคนหลังไมค์มาหาแม่เยอะมากหรือว่าน้องๆหรือคนที่รู้จักแบบเฮ้ยพี่เธอพูดอย่างนี้ได้หรือเปล่าได้บอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็ต้องแบบศึกษาข้อกฎหมายกันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในในวันนี้ค่ะทำให้เราอ่ะได้ได้หาทางออกแล้วก็หาระดมความคิดเห็นกันในหน่วยงานของราชการรวมทั้งคณะกรรมาธิการสาธารณสุขด้วยนะคะทำให้รู้ว่าโอเคเราเราต้องทำอะไรยังไงกันต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่าในแง่ของรายละเอียดของกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างเยอะทีเดียวคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดตามตรงเลยว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าเราไม่สามารถพูดในแง่ของความรู้สึกของตัวเองได้ว่าเอ้ยถ้ามีคนทักเราอย่างเงี้ยโอ๊ยวันนี้ช่วงนี้ทำไมสวยขึ้นเอาทำไมคุณตาสองชั้นทำไมคุณหน้าเรียวอะไรต่างๆนานาคนทักขึ้นทักขึ้นเราคิดว่าเราสามารถพูดได้ตามตามความรู้สึกหรือประสบการณ์ตรงหรือประสบการณ์จริงของเรา หรือว่าแม้กระทั่งการที่รีวิวประสบการณ์ตรงของลูกค้าว่าเขากินแล้วเขารู้สึกอะไรยังไงอันเนี้ยเราก็ไม่ทราบว่าเราอ่ะพูดไม่ได้พอเราได้มาศึกษากฎหมายของทางที่อย.มีอ่ะเราก็เลยเห็นเลยว่าโอ้โหมีอีกหลายเรื่องมากเลยนะที่เราอ่ะไม่รู้พอมาวันนี้ค่ะมันก็ได้เกิดทำความเข้าใจตรงกันว่าอะไรยังที่อย.จะทำให้ได้บ้างสคบจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ที่สำคัญอ่ะ ในส่วนของแม่เองอะค่ะแม่ก็บอกเลยบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการมือใหม่นะเราตั้งใจทำมาหากินเราทำผลิตภัณฑ์ที่ดีให้คนแต่ว่าในแง่ของตรงนี้เราอะไม่ทราบในแง่ข้อกฎหมายนี้ดังนั้นวันนี้ค่ะก็เลยมาได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็มีการเสนอแนะ การทำโครงการอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่า ถ้าต่อไปอย.จะมีการแบบเฮ้ยอบรมผู้ประกอบการไม่ว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับเสริมอาหารเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย แบบแม้ว่ามัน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 ดีมากค่ะแล้วก็เพราะหลายคนไม่รู้แล้วแม่ก็ประมาณตัวเลยบอกว่าแม่แม่ยินดีช่วยอย.ช่วยสคบทุกอย่างเพราะหนึ่งเรามีประสบการณ์มาแล้วเราไม่อยากให้ใครอ่ะโดนเหมือนเราอีกหรือเราแน่นอนเราก็ไม่อยากทำผิดซ้ำอีกนะคะสองก็คือว่า ประชาชนผู้บริโภคโดยทั่วไปอ่ะก็จะได้รู้ในข้อกฎหมายต่างๆนานาเหล่านี้แม่ก็บอกว่ายินดีเลยถ้าให้เราอ่ะจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าจะให้เราอ่ะช่วยทำสื่อทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ยินดีทุกอย่างนะคะส่วนในเรื่องของการเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะวันนี้ก็โชคดีที่ ขออนุญาตบอกเลยว่าตั้งแต่มีเรื่องมีราวค่ะแล้วก็มีหมายเรียกมาค่ะคือแม่ยังไม่เคยได้รับ โทรศัพท์นะคะพอได้หลายหมายเรียกปุ๊บเนี่ยแม่ก็ให้ทนายเป็นผู้จัดการแล้วก็ติดต่อกับตำรวจโดยตลอดเวลาแม้กระทั่งวันนี้ก็ตามได้ส่งไปบอกตำรวจแล้วเรียบร้อยว่าวันนี้แม่ติด ภารกิจที่จะต้องมาให้
กรรมาธิการ
ที่คณะกรรมาธิการของสาธารณสุขในวันนี้เราก็เลยขอเลื่อนการไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนซึ่งการไม่รับสายหรือว่าการเพิกเฉยเลยไม่มีเด็ดขาดนะคะเพราะอันนี้มันมันเป็นเรื่องแบบเรื่องของตำรวจดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะมีการสื่อสารแล้วเข้าใจกันผิดพลาดได้ค่ะ คืออันนี้นะคะคือหนึ่งเลยเนี่ยเราก็อยากจะได้ชี้แจงในส่วนของเราด้วยและในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะทนายนะก็ไม่ได้มีส่วนในการพูดคุยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะแล้วก็แน่นอนว่ากฎหมายอะค่ะเราก็ต้องเคารพกฎอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องเราก็ถ้าตำรวจหมายมีหมายเรียกมาเราก็มีทนายที่จะเข้าไปประสานงานแล้วก็ติดต่ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ในวันที่เก้านี้เหมือนที่ทางปคบจะให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาจะยังคงยืนยันเป็นวันที่เก้านี้ไหมครับ
ปคบ ยังยัง
ที่ว่าให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยครับ ไม่วันที่เก้ากุมภา
ยัง ยัง ยังไม่ทราบยังไม่ทราบเรื่องนะครับ
ยังไม่ทราบเรื่องนี้เลยค่ะค่ะ
เขาเพิ่งมีมี
พรุ่งนี้
คำสั่งเรียกมาเมื่อสักสองอะค่ะ
คงคง
ซึ่งอันนี้เดี๋ยว
คง คงไม่รอให้มีหมายเรียกครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจะรีบประสาน
จะไปเมื่อไหร่อะคะ
แต่นี้เดี๋ยวผมขอคิวก่อน เพราะว่า เดี๋ยวต้องขอ ขอคิวก่อนนะครับ เพราะว่าต้องประสานสามฝ่าย คือตำรวจ พี่แม่ แล้วก็ผม เพราะฉะนั้นต้องดูดูวันให้ตรงกัน
สื่อที่ออกมาก็คือเรียกวันที่เก้าหนูค่ะ
ใครนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องครับ
ออกมาล่าสุด
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ล่าสุดที่ออกมาวันที่เก้านี้ก็คือจะไปก่อนหรือว่าจะไปตามที่เจ้าหน้าที่บอกไหมคะวันที่เก้า
วันที่เก้านี้เรายังไม่รับเอกสารเลยครับโทษทีนะครับ
ไม่ทราบเรื่อง
ที่แถลงล่าสุดค่ะ
ตอบไม่ได้ ไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบเรื่องครับ
อ๋อค่ะ
แต่ตัวเราเนี่ยคือจะไปก่อน
ไปก่อนอยู่แล้ว
ก่อนที่จะมีหมายเรียก
ใช่ครับ
รอบสองใช่ไหมคะ
ถูกครับ ถูกครับ ผมประสานได้หมดแล้วครับ เพียงแต่ว่าไม่ ไม่ได้ออกสื่อแค่นั้นเอง
วันไหนอะคะถ้าประสานไว้แล้ว
ผมขอเลื่อนไประยะเวลาหนึ่งเพื่อขอจัดคิวก่อน
เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของความรู้สึกอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิด ถ้าถ้าถ้ามองในเรื่องของไม่พูดถึงข้อกฎหมายอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดในถึงความรู้สึกเนี่ยการโฆษณาที่เราพูดออกไปเนี่ยมันมันดูแล้วมันเป็นการพูดเกินจริงเกินไปไหมอะคะ
คือก็อย่างที่บอกค่ะว่าอย่างเวลาที่แม่พูดในส่วนของตัวเองใช่ไหมคะเราอ่ะไม่ใช่แค่ว่าเรารู้สึกเดี๋ยวมีคนมาทักเราแบบเราอ้าวน้องเฮ้ยช่วงนี้สวยขึ้นนะอ้าวเฮ้ยทำไม หน้าเขารู้ว่าเฮ้ยทำไมจมูก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคนน่ะทักเราเยอะมาก หรือว่าสองในกรณีของลูกค้าค่ะ ทุกคนเวลาแมนไลฟ์หรือว่าเวลาที่คนน่ะส่งรีวิวมา ทุกคนมีตัวตนจริงอะค่ะ แล้วก็ส่งมาให้ทางแอดมินต่างๆนะว่าเขากินแล้วเขาเป็นยังไงเขาเป็นกินแล้วเป็นยังไง ดังนั้นนะคะในความที่เราอะเป็นผู้ประกอบการทำผลิตภัณฑ์เอง ขายเองรีวิวเองเราอะเวลาได้รับผลตอบรับแบบเนี้ยแน่นอนอะว่าเราดีใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอะมันเป็นประโยชน์ต่อคนจริงๆ แม่ก็อาจจะขาดความรอบคอบตรงนี้ว่าเราอาจจะต้องแบบกำชับว่านี่เป็นเอ่อเฉพาะบุคคลนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ทราบว่าในแง่ข้อเท็จจริงอ่ะเมื่อเขาได้ได้พูดบนพื้นฐานแห่งความจริงที่เขาเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะพูดได้ เพราะว่ามันมีกฎหมายของออยรองรับอยู่ค่ะ
มันมันมีบางประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมบางส่วนแบบไปรีวิวว่าเฮ้ยถ้าทานแล้วเป็นโควิดแล้วหายอะไรแบบนี้ในข้อเท็จจริงแล้วรายละเอียดที่
แต่
ค่ะ
ต้องการจะสื่อสารคืออะไร
ค่ะ ก็คือว่าในกรณีนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นปกติเลยค่ะในในในผลิตภัณฑ์ Power Shot ลูกค้าก็จะรีวิวมาเยอะมากว่าเขาดีขึ้นอะไรญาติเขาเป็นไงบ้าง แล้วก็ในเช้าวันหนึ่งอะค่ะมันก็ได้รับรีวิวจากลูกค้าท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงอะนะคะเขาก็บอกเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับสามีของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคราวเนี้ยแม่ก็เลยโอ้ยอ่านปุ๊บเฮ้ยมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเราก็บอกคนในที่ออฟฟิศเลย แม่ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วอยากรู้ในแบบว่ารายละเอียดเป็นยังไง ก็โทรไปหาเขาเจ้าตัวจริงๆค่ะ ซึ่งเขาก็มีตัวตนจริงๆ แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์เหมือนที่แม่ที่ที่เล่าให้ฟังอะค่ะว่าเขาป่วยแล้วเขาแบบไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินอันเนี้ย แล้วปรากฏว่าค่าเนี่ยมันลดลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทุกวันนี้เขาก็กลับบ้านได้ ทุกวันนี้เขาก็กินอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะขาดความรอบคอบด้วยความตื่นเต้นดีใจอะนึกออกมาว่าเฮ้ยมันมันมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนึกออกว่าเราก็ตื่นเต้นดีใจแล้วเราก็อยากจะแบบบอกเล่าอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าในแง่ของกฎหมายมันอืม
ของของตำรวจมาก่อน ครับที่ที่วันนี้นะ ใช่เพราะผมเพราะผมมองว่าอย่างนี้ฮะเอ่อเวลาเราคุยกับตำรวจเนี่ยเราเราจะรู้เราเราจะรู้ทราบข้อกล่าวหานะครับแต่เราไม่รู้รายละเอียด เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะเราอาจจะรู้รายละเอียดได้เพราะว่าวันนี้มาทั้งสคบมาทั้ง เอ่ออย.นะครับ จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่เขาด้วยแล้วเราจะได้แบบเออจะได้ดำเนินกำหนดแนวทางในการดำเนินคดีถูกครับ
มันเอ่อมันก็จะมีคำถามอีกอะค่ะว่าทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะหยิบยกสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้ในการโฆษณาแทนที่จะไปเอาเรื่องของการรีวิวจากบุคคลต่างๆมาใช้ในการโฆษณาแทนนะคะ
คือเอาจริงๆอะค่ะสรรพคุณอะไรวันนี้มาฟังออยบางทีสรรพคุณบางอย่างก็พูดไม่ได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะมันมีรายละเอียดเยอะมากถ้าเราได้เห็นประกาศอะค่ะมันหนามากแล้วแม่แบบทุกวันนี้นะยังไล่ตามอ่านแล้วก็แล้วด้วยด้วยภาษากฎหมายน่ะมันต้องตีความมันต้องมันนั่งวิเคราะห์กันเลยอันนี้ได้ไหมวะพอเรื่องมันเกิดขึ้นนะโอ้โหเรานะ เฮ้ยเราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องบอกเด็กตัดต่อเฮ้ยเราต้องระมัดระวังอันนี้เปิดคู่มือดูเลยได้ไหมเว้ยคำนี้ได้ไหมคำนี้ได้ไหม คือแบบมันมันเยอะมากค่ะมันเยอะรายละเอียดอะมันเยอะมากๆจริงๆค่ะ
นอกนอกจากประเด็นการขาดเจตนาแล้วครับเราจะมีข้อมูลหรือว่าหลักฐานอะไรที่จะเอาไปยืนยันกับทางเจ้าที่ตำรวจเขาครับ
ก็อย่างอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องเรื่องการเอ่อเจตนาหลอกลวงอะไรเงี้ยผมยืนยันว่าไม่มีร้อยไม่มีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในเรื่องของการขาดความรอบคอบในการ เอ่อศึกษาข้อกฎหมายเนี่ยอันเนี้ยพี่แม่เขาก็ก็ก็ยอมรับตรงนี้นะครับแล้วก็เอ่อในส่วนของข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วมีคนไข้มีอันไอเราก็ต้องขอขอความร่วมมือจากเขาอ่ะขอหลักฐานจากอย่างสมมติเมื่อกี้เรื่องของโควิดใช่ไหมเราก็คงจะต้องไปเอาลูกค้ารายนี้มาเป็นพยานให้เราว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ติดต่อช่องทางไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงที่เราพูดว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ นะครับ
จากนี้ยังยังคงเดินหน้าทำกิจการลักษณะนี้ต่อไปไหม
ใช่ค่ะเราก็ต้องมีเราเราเราก็เป็นแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งอะนะแล้วก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมา คนก็ต้องมีการซื้อขายหรืออะไรต่างๆนานาแล้วเราก็มีเจตนาที่ดีในการทำผลิตภัณฑ์เราเลือกเอ่อวัตถุดิบที่ดีอะไรทุกอย่างเราทำพรีเมียมหมดเพราะเรากินเองแม่เราก็กินเองเพราะฉะนั้นเราไม่ทำของไม่ดีเด็ดขาดดังนั้นเนี่ยพนักงานลูกน้องอะไรต่างๆอีกเรียนร้อยชีวิตเราก็ต้องทำต่อไปและที่สำคัญ ลูกค้าแบบแต่ต้องขอบคุณมากเลยค่ะทั้งคำติคำชมคอมเมนต์ต่างๆเพราะว่าทุกอย่างนะแม่บอกตรงเลยแม่มือใหม่ เพียงแต่ว่าเราอะแบบ ผลประกอบการเราหรือว่าอะไรต่างๆนานาคนให้การต้อนรับดีกินแล้วเห็นผลอะไรต่างๆมันก็จะโดดเด่นนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ยครั้งนี้มันทำให้เราอะได้ไปปรับปรุงองค์กรแล้วทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นพัฒนาทั้งตัวเองพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์พัฒนาการบริการและพัฒนาเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดังนั้นต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะทั้งทั้งทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรามีเจตนาที่ดีที่จะทำของดีแล้วก็ทำสิ่งที่ให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้นเราก็ทำต่อไปเพียงแต่อะไรที่เราอ่ะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอะไรต่างๆนะเราก็ทำของเราเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าเหตุการณ์แบบลักษณะที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
แน่นโอ้โหเรารู้เราพอเนี้ยเรารู้แล้วว่าอ๋ออันไหนพูดได้ อันไหนพูดไม่ได้และอย่างที่บอกคือว่าเราจะรีวิวตามความเท็จจริงคนบอกมาตามความรู้สึกอย่างเงี้ยไม่ได้ดังนั้นเนี่ยพอเรารู้ในข้ออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ค่ะเราก็ต้องเอ่อ
ระมัดระวัง
ระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ